แอปและเครื่องมือสำหรับคนที่ทำงานด้านตัดต่อถ่ายวิดีโอนะฮะวันนี้เอาแอปใหม่ๆหน่อยแล้วเพราะเรานำเสนอเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่หลายคนน่าจะสนใจ ชื่อแอปว่า Double Take by filmic Pro
Double take โอ้
ตัวนี้นะครับเปิดมาพร้อมกับ iPhone สิบเอ็ด
อืม
บอกว่าเป็นแอปที่สามารถตั้งมือถือถ่ายวิดีโอครั้งเดียว แล้วได้ภาพ สอง มุม สาม มุม สี่ มุม
นี่
นี่คือถ่ายได้ทั้งเฟรมกว้างและเฟรมแคบ close up ในตัวเลยโดยใช้กล้องแต่ละตัวมาถ่าย
อ่ะ แล้วอย่าเอา แล้วเอากล้องหน้ามาถ่ายได้ด้วย ดังนั้นเวลาคุณทำสัมภาษณ์นะครับคุณก็สามารถตั้งไว้ตรงกลาง
นี่นะฮะ ครับ ใช่
แล้วคุณก็แบบ record สัมภาษณ์แล้วก็ไปตัดต่อทีหลังได้เลย
ใช่ ตอน iPhone สิบเอ็ด Pro เปิดตัวทีแรกแอปตัวนี้คนฮือฮามากทุกคนอยากได้
เออ
ออกหลังจากนั้นประมาณ สามสี่ เดือนอ่ะเนี่ยเพิ่งออกมานะฮะเพิ่งออกมาประมาณต้นปีที่ผ่านมา
ทุกคนหมดอารมณ์แล้ว
<laughs> ทุกคนลืมไปแล้ว แต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามีเฉพาะบน
โหลดฟรีนะครับ โหลดฟรี
iOS เท่านั้นนะ บน iPhone เท่านั้นนะฮะบน
ถูกต้อง
Android เสียดายนะครับ ยังไม่มีต้องรอไปก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ใครอยากลองใช้ดูนะครับ มันช่วยได้ เวลาคุณไปถ่ายสัมภาษณ์เนี่ย แทนที่คุณจะมีกล้องตัวเดียว คุณได้ภาพหลายมุม เอาไปตัดต่อได้นะครับ
อืม
โอเคครับ ตัวต่อมาตัวที่สองแม่เป็นแอปตัดต่อที่ผมแนะนำไป สองสาม ครั้งแล้ว แต่อยากจะพูดซ้ำจริงๆ
อย่างนั้นเลย
เพราะว่ามันดีจริงๆ บนบนมือถือบนอุปกรณ์พกพานะครับ ไม่มีโปรแกรมตัดต่อตัวไหนดีเท่าตัวนี้แล้ว
นั่นคือ
Lumafusion
โอ้โห
ตัดต่อได้เท่ากับบนคอมพิวเตอร์ใหญ่เลย แล้วกินทรัพยากรน้อยกว่า
อืม
ไฟล์ bitrate สูงกว่าด้วย
อือหือ render เร็วด้วย
ตั้ง bitrate ตั้ง bitrate สูงสุดได้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
ร้อยเมก per sec
โอ้โห
ร้อยเมก per sec โปรแกรมตัดต่ออย่าง Adobe Premiere ยังตั้งร้อยเมก per sec ไม่ได้เลยนะ
อือหือ
ได้สูงสุดแค่ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้ได้ละเอียดกว่า แล้วได้ถึง โฟร์ เค แล้วสามารถทำบน iPad iPhone ได้ นี่นะฮะ
นี่
เป็นซอฟต์แวร์ที่น่าใช้ที่สุดแล้วบนอุปกรณ์พกพานะครับ ตัวต่อมาครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมยังชอบใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ Quik
อืม
อาจารย์ศุภเดชก็ชอบใช้อยู่ช่วงหนึ่ง
ก็ผมทำวิดีโอตอนปั่นจักรยานไประหว่างโตเกียวโอซาก้าเนี่ยทุกวันก็จะถ่ายใช้
ครับ
GoPro ถ่าย
ห้า
Import เข้ามา แล้วก็โยนเข้า Quik แล้วก็
ห้า
auto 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 ไป
ห้า
แล้วก็ได้มาแล้ว
Quik เป็น Application ตัดต่อวิดีโอที่แบบว่ามีชุด auto มีธีม มี template ให้เลือก
อืม
เสร็จแล้วเขาจะตัดใส่เอฟเฟกต์ใส่เพลงประกอบให้อัตโนมัติเลย
อ่ะ
นะครับ ข้อดีของ Quik คือมันง่าย
ครับ
นะฮะ คุณสามารถโยน footage ที่คุณถ่ายถ่ายมาเนี่ยนะโยนโยนเข้าไปเดี๋ยวเขาปรุงออกมาให้เลย เสร็จสรรพเลย แล้วล่าสุด Quik มีบน Android แล้วครับ
นี่
อ่านะฮะบน Android ก็ได้ใช้แล้วนะฮะแล้วก็โหลดฟรีได้ด้วยใช้ฟรีเลยไม่เสียตังค์นะครับ ตัวนี้ดีมากนะฮะแต่ต้องปรับวิธีการใช้นิดหนึ่งคือเลือก template ก่อน เสร็จแล้วถ้าช็อตนั้นไม่ต้องการคุณสามารถปรับเลื่อนตำแหน่งได้
อืม
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นระยะช็อตที่คุณต้องการได้ แต่ manual นะ manual ทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิป
แมนนวลหน่อย
ทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตสุดท้ายออกมาเป๊ะเลย เพราะว่าอะไร จังหวะและ tempo มันกำหนดไว้ให้แล้ว
ใช่
นี่นะฮะสุดยอดครับ
อือหือ
ปิดท้ายด้วยโปรแกรมทำกราฟิก title แบบง่ายๆครับ อันนี้บน Android หรือว่า iOS ก็มีนะครับ ชื่อว่า Intro maker
อือหือ
นะฮะ อย่างที่บอกเลยครับ อยากจะได้แบบว่า
วึบวับกระดับกระดึบ
โลโก้ลอยมาฟิวมีประกายมีดาวพาดผ่านฟิ้งฟังปุ๊บแล้วก็เป็นคำว่าอาจารย์ศุภเดชอะไรเงี้ยแค่แค่
อืม
double tap แตะๆแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปนะฮะแล้วที่เหลือมันลอยมาเองเลย แล้วก็ render ไป
แล้วก็ render ไป
นะฮะอ่ะลองดูนะครับ ใครอยากทำ ซี จี ง่ายๆใช้ตัวนี้ครับ